สวัสดีครับ วันนี้ผมมาณวัดอาวุธนะครับ อยู่บางพลัดนะฮะ เป็นวัดที่ผมเคยมาตั้งแต่ ย้อนกลับไปประมาณ 2-3 ปีที่แล้วตั้งแต่คนยังไม่ค่อยมาเลยฮะ สิ่งที่ผมมาผมไม่เคยลืมจุดที่ผมเริ่มต้นในเรื่องของการผมเชื่อเรื่องอย่างหนึ่งคือพลังงาน ผมเชื่อว่าพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสั่งสมพลังงานที่เป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่สนับสนุนให้เราเติบโตทางด้านจิตใจหรือจิตวิญญาณของเรา ทำให้เรามีความศรัทธาแนบแน่นต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งทั้งหลายที่เราได้กราบไหว้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านก็ยังศรัทธาในหลักคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ และผมขออนุญาตอัดคลิปเล็ก ๆ เป็นข้อคิด หรือว่าคำคมสำหรับตัวผม ถ้าใครหลาย ๆ คนได้ติดตามผมช่องทาง Facebook จะรู้ว่าทำไมผมชอบมาวัดแล้วคุณเอาเวลามาทำอะไร ใช่ไหมครับ ว่าเวลาผมมาวัด เวลาผมคิดอะไรไม่ออก ผมมาอธิษฐาน ผมขอพลังงานที่ดี ผมน้อมระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยก็คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นในทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ แล้วเบื้องหน้าของผมนี่คือพระปิยมหาราชคือเสด็จพ่อร.5ที่ผมนับถือแล้วก็ศรัทธาเป็นผมจบจากโรงเรียนที่เสด็จพ่อร.5ได้ทรงสถาปนาให้เกิดขึ้นมานะฮะ โรงเรียนวัดมัธยมวัดเบญจมาบพิตร อยู่ณพระอุโบสถของวัดอาวุธนะครับ แล้วผมย้อนกลับมาว่าสิ่งที่ผมเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือว่าในทัศนคติ ในเรื่องของทางที่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่ผมเชื่อในเรื่องพลังงานที่ดีครับ ณ ขณะนี้ที่ผมยืนอยู่พระท่านได้ทำวัดในสิ่งที่เมื่อผมไม่มีโอกาสมา ผมน้อมพลังงานที่ดีเพื่อยกระดับกายของเราให้สูงขึ้นยกระดับใจของเราให้สูงขึ้น ถึงแม้มันจะไม่ได้ดี 100% หรอกครับ แต่ผมเชื่อเรื่องพลังงานที่กลับมาเกื้อหนุนเราเมื่อถึงเวลาตามกาลและเวลาอันสมควรครับ โอเค ผมฝากไว้แค่นี้ครับ เป็นข้อคิดและคำคมเล็กๆ น้อยๆครับ